ช่วง Lady's Life
และตอนนี้นะคะไอด้าก็อยู่ที่งานรักลูก Family Festival สองพันสิบสี่ ค่ะ เป็นมหกรรมแสดงสินค้าแล้วก็นวัตกรรมทางความรู้สำหรับครอบครัวนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกพี่เปิ้ลกับพี่ฮันนี่ไปว่าวันนี้เนี่ยหนูจะมาเริงร่าเก็บข้อมูลความรู้ดีๆไปฝากพี่เปิ้ลแล้วก็พี่ฮันนี่แล้วก็คุณผู้ชมค่ะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะช้อปปิ้งสินค้าภายในงานนี้เนี่ยวันนี้ด้ามีแอปพลิเคชันดีๆมาฝากกันค่ะกับ อาร์ แอล จี Privilege ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่จะมอบส่วนลดแล้วก็สิทธิพิเศษให้กับคุณค่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้รับส่วนลด on top จากสินค้าที่ร่วมรายการมากมายค่ะ แค่คุณเดินผ่านบูธที่ร่วมรายการปุ๊บ นี่รายละเอียดของส่วนลดต่างๆเนี่ยก็จะโชว์ขึ้นมาให้เลยด้วย ค่ะ และตอนนี้นะคะไอด้าก็อยู่ที่โซนหลักของงานเลยค่ะ คือเขาสร้างโซนนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็น สี่ โซนด้วยกันค่ะ ก็จะมีโซน Baby Boom Gen X Gen Y แล้วก็ Gen Z สำหรับจุดประสงค์ของคอนเซปต์นะคะ ก็ตามงานเลยก็คือ Generations Unlock ค่ะ ก็จะช่วยลดช่องว่างระหว่างวัยนะคะ แล้วก็ให้ทุกวัยทุกคนในครอบครัวเนี่ยได้มีความเข้าใจกันมากขึ้น ก็จะช่วยลดปัญหาระหว่างครอบครัวได้ด้วยค่ะ โอ้โห มาถึงโซนนี้นะคะ กับโซน Health Pavilion ค่ะ ไอ้ดาวพี่เปิ้ลต้องถูกใจมากแน่ ๆ ค่ะ เพราะว่าเขาก็จะมีการแนะนำให้กินอาหารตามธาตุแบบแพทย์แผนไทยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายสำหรับคนทุกเพศทุกวัยเลย แต่โดยเฉพาะผู้สูงอายุค่ะ โดยกลุ่มปลูกเองทำเองแล้วก็กินเอง ก็คือเขาจะมีปลูกผักพืชผักสวนครัวนี่แหละ อย่างอันนี้ที่ไอ้ด้าถืออยู่นะคะ คือต้นไวท์มิ้นท์ค่ะ ปลูกเองง่ายมากแล้วก็เอามารับประทานมาทำเป็นชาชงหอมๆได้เลยนะคะ ตรงนี้นี่คือทานได้ทุกต้นเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะไอด้าก็อยู่ที่บูธของ Modern Mom ค่ะ ก็ถือเป็นจุดบริการพิเศษนะคะสำหรับสมาชิกของ Modern Mom เพียงแค่คุณโชว์บัตรเนี่ยก็เข้ามาได้เลยค่ะ มานั่งพักแล้วก็จะมีบริการน้ำดื่มขนมให้เด็กๆ แล้วก็ยังมีกิจกรรมปั้นดินอีกด้วยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะไอด้าก็อยู่ที่บูธของรักลูกนะคะ เขากำลังมีกิจกรรม Brighten Year Baby สองพันสิบห้า ค่ะ เป็นการเฟ้นหานายแบบนางแบบหนุ่มสาวตัวน้อยๆนะคะ มาลงนิตยสารรักลูกค่ะ แหมถ้าเวลาไม่หมดลงไปซะก่อนนะคะไอด้าก็อยากจะพาเดินชมให้มากกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะสำหรับใครที่พลาดในปีนี้นะคะ ปีหน้าเขายังมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกมากมายค่ะ แล้วก็มาเจอกับไอด้าได้อีกนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปแอบช้อปปิ้งให้ลูกก่อนดีกว่าค่ะ แล้วยังไงพบกันใหม่นะคะในปีหน้า สวัสดีค่ะ